สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะครับผม
จ้า
วันนี้ก็เป็นวันที่ 17 เนาะ
จ้า
17 สิงหาคม
จ้า
2565 คือเก่าครับ FC คือเก่าคือมื้อนี้
เป็นวันพุธ
วันพุธมหากาพย์เลขลาว
จ้า
บ่ว่าสิเป็นทั้งญานาคีก็ปล่อยออกมาแล้ว
จ้า
เหลือตาคลิปนี้ล่ะ ของเซียนเตี้ย
จ้า
และก็สิมีของอารมณ์
แม่นจ้า
ถัดไปคลิปถัดไปนะครับมื้อนี้มหากาพย์
จ้า
เลขลาว หลังจากเอาไทยมือว่านนี่ผู้พาดผู้พาดกาจอบซ่อมเมืองดีๆ
จ้า จ้า
นะครับผู้ได้การนี้ละ
มาต่อมาต่ออีก <laughs> มาต่อกำไรจ้า
มาต่อทุนมาต่อทุนมาต่อกำไร มาต่อกำไรกับเลขลาวนะครับ กาสิพาไปเบิงนะครับ
จ้า
ว่าเซียนเตี้ยนี่เพิ่นให้แนวทางมามีตัวใดแน่เพิ่นเว้าว่าจังใด
อืม จ้า
เนาะ
จ้า
แล้วกางวดที่ผ่านมา
จ้าเอา
เพิ่นเข้าตัววิ่งลูด
จ้า
เพิ่นเข้าตัววิ่งลูดสำหรับเซียนเตี้ยบางพี่
เส้นเตี้ยจ้า
นะครับผม
สิว่าบ่เขาเลยก็บ่แม่นเนาะเพิ่นถือว่าเขาเกือบทุกงวดเนาะ บางเที่ยก็ไปเข้าสามัคคีบ้างนะคะมี FC บางท่านแบบก็ติดสามัคคีไว้นำจังซี่น่ะก็ได้นำเพิ่นอยู่จ้ะก็เลย
แมนแมนแมน ครับ แมนแมน
นั่นล่ะที่จริงแล้วอะอยากให้เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นของเพิ่นเนาะสำหรับเซียนเตี้ยนี่
แมน ครับ
ค่ะ
จังงวดที่แล้วมันบ่
จ้ะ
เมื่อวันจันทร์
จ้ะ
ของเพิ่นไปเข้าลาวสามัคคี
อืม
แต่โตรูดหานะเข้าลาวพัฒนาอยู่
อืมจ้ะ
ก็น่าสนใจ
น่าสนใจ
น่าติดตามละน่าติดตามละครับ FC บ่ว่าสิเป็นทั้งยานาคีนะครับยานาคีงวดที่แล้วก็เข้า959
จ้ะ
อาหลงนี่เข้าบนล่างเข้าบนล่าง เข้าน้อยพร้อม
จ้ะ
เดี๋ยวจังใดกะผู้ใดเป็นแฟนครับของอาหลงกะถ้าเบิ่งในคลิปต่อไป
จ้ะ
นะครับเอาก็บ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห้างนะครับ FC ครับเดี๋ยวบุญนำโชคก็จะพาไปเบิ่งเลยว่าเซียนเตี้ยเนี่ยเพิ่นเว้าว่าจังใดแน่ในงวดวันที่17สิงหาคม2565หรือเย็นนี้นี่เองนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ไปเบิ่งกันเลยครับ
จ้า
โลครับ
สวัสดีครับเซียนเตี้ยครับ
ครับโอ้ยเอาอีกแล้วงวดหน่อยก็ได้
โอ้ยเนาะไออุตส่าห์ให้หามาแล้วดิ
มันจะได้ดอกครับสนคิดก็ถึงคิดก็พอกันเลยเหรอ
โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังกับเขาอันนี้อยู่ครับเขาลูดหาอยู่
จ้างเหียหน้าน้อยน้ำเรื่องอย่างน้ำเลยงงไปเลย
โอ้ห้าน้อยกับเฮ็ดบ่ครับ
เหตุไม่กลมๆล่างๆนี่ละ
อ๋อแล้วเป็นจังไดไอ้ห้าน้อยเขาดีบ่
แม้แต่เขาคือแต่มันส่วนมากเป็นตัวกลับตัวมากกว่า
โอ้
มันขึ้นกับเขา น้อยปกติ
ครับ
ไอ้งวดนั้นก็หาที่กับไปเขาไอ้ เล่ากันก่อน เจ้าสามัคคีอีก
เล่าสามัคคีครับ
เนี่ย โอ้ยตายตายแบบนี้ที่เบิ่นบอเตี้ยเหรอผมก็เสียจับเพื่อนเหรอ
<laughs> บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังแนวทางมันมีเขามีหลุดเป็นปกติ
แต่ทั้งวันนี้แก้ทุนมันใจกว่าทุกวันอีกละ
อ้าวอ้าวบาทนี่
เจนเอาเลยว่า
เอาเลยครับเอาเลยครับเซียนเตี้ยครับ
เจน2กับ5
เด่น2กับ5
เอาจับมันทุกตัวเราต้องนอกมันจะมันหลุดมันขาดเลยเจ้าจะไปเสือเนาะ
แมนครับผมแมนครับ
เอาจาก 50ฮอด58ต่อแต่55ขึ้นก็เบาดอก
50
51
51
52
52
53
53 54
56
56 57
58
58
แต่คือ2มาบ่เนาะ
59อ่ะ
59ไม่ออกไปที่หันจ่ออยู่ว่าออกไปออกได้เจ้าต่อ
โอ้เออแมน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 เอาครับบาทนี้ 2
เนี่ย 2 2 0
20
2 1
21
2 3
23เลยเนาะครับ
2 2ผมบอกมันเอาผมบอกมา
โอ้23โอเคครับ
2 4
24
2 5
25
2 6
26
2 7
27
2 8
28
2 9
29ครับ
เอาสิได้พอต้องตัวนี้ปล่อยวงผมเด้อ50กับ20ขีดเส้นใต้ไว้คือว่าค่อยระวังนะ
อ๋อ50กับอันไหนก่อนครับ
กับ20
50กับ20คอยระวังนะครับ
ขีดเส้นใต้ไว้เพิ่นเอา
ครับ
อะไรกะร้านหากะ เส้น52 53 57
เด่น52 53
57วงผมเป็นคนหลดตึง
57อ้าวบาทนี่
แต่นี่รักสองกะ เป็นสุดๆละ21
เด่นสุดๆคือ21
แม่นสามารถ25
25
27
27
ไอ้ตามหลักผมจะแนะนำว่าหลักสองเดี๋ยวขึ้นบนบนเลย
หลักสองนี่ให้ไปบนเนาะครับ
แม่แล้วก็มากันเสร็จละมานี่ก็อยู่ละสองเพิ่งใจมันมักไปแนวนั้นนะ
อืม
ก็มั่นใจไปสั่นนะ
ครับ
บานนี้เอาตัวกันเดี๋ยวจะตัวเลยเนาะ
ครับผมเอาโตกันครับ
07ตัวเดียว
07กัน 07
ละ กันมาศูนย์กับมา50 20 07นี่คิดว่า
โอ้
ก็เป็นคนนี้จากสี่นะกันมาศูนย์
ครับ
ถ้ามันติจับหลายตัวก็อย่างละเล็กละน้อยแต่มันสับสนไปคือ
ครับผม
นี่เราบอก
ปกติไอ ครับผม
บ่ต้องกลับก็เก่าละ
โอ้
มันออกกลับออกไปโหลด
ครับ
บ่ต้องกลับ
ให้ผมถามนะครับเซียนเตี้ยครับ
ว่า
ปกติเนี่ย มีเทคนิคในการไปจับไปหาบ่หมายถึงว่า เอาไปรูดไว้ซ้ำนี่แล้วมาจับคู่ ใส่ซ้ำนี่อหยังจังซี่นะครับ
ผมบ่ค่อยเห็นไปไหนแต่ผมกันวิ่งลูกผมก็หากับสองเลยแล้วเดี๋ยว
โอ้
ผมจอดแต่ตรงผมตัวอื่นผมก็บ่ค่อยหูหรอกผมก็ เรียกสูตรที่บ้านโดนไปไหนเลย
ครับ
แต่ว่ามามันเรียกมันมีตัวเขาเรียกอยู่หลายตัวเลยในแต่ละมาบอกตามหลักนะแต่เขาตัดสินใจเอาตัวนี้คือสินะมันมีศูนย์มีสามมีสี่มีห้ามีเจ็ด
อืมครับ
แล้วเขาตัดสินใจว่าเอาตัวไหนมันเป็นตัวห้องมากที่สุดสินะ
ครับ
เขาก็เลยตัดสินใจว่าตัวไหนมันติดเป็นธรรมะกว่ากันคือเป็นแค่นั้นเลย แต่เรื่องคนเรียกง่ายงวดนี่ ผมฟันเก่าให้ตารางสองกับแปดกับเก้าต้องเห็น
หมายถึงงวดวันที่1กันยานี่บ่
แมนแมน สองแปดเก้าต้องเห็นแต่ผมฟันเก่าให้มาแต่บน
อืม โอ้ยเอาเดี๋ยวผมจดไว้ก่อน289เนาะ
แมนแมนต้องมาให้เห็น พอสองตัวกับตัวนี้แหละ
โอ้
เห็นมองเหมือนกันกับผมนี่อันนั้นเลยเรียกออกไปว่าที่หนึ่ง
ครับ แมนครับแมนครับ เดี๋ยวจังได รัฐบาลไทยงวด เนี่ยงวดวันที่1กันยาเนี่ยอยากให้ทางเซียนเตี้ยเนี่ย ล่องเข้าประกวดเบิ่งอะนะ
ผมมันจะไหนล่ะผมก็เห็นไปแล้วล่ะแต่ที่ใช้โดนอยู่แต่เวลาเขามาคำนวณมันยากนะมันคำนวณ
โอ้
แต่ข้างล่างนี่ผมยังมั่นใจว่าที่หนึ่งงวดนี่
ครับ
แต่ว่ามัน ผมจับตัวผมเองเฮ็ดงวดที่แล้วหันผมเลย42 46 48ผมก็ยังไม่ได้กลับเลยซื้อแต่2 4ก่อนข้างล่างกับบนไป42ยังอยากหัวอยู่
โอ้ครับผม
ผมก็เฮ็ดซื้อเห็นนั่นล่ะซื้อไปแต่ว่ามันก็อาศัยมาเอาตัวเป็นเด่นทางดีมาจับประกอบกันนะ
ครับ
งวดที่ผ่านผ่านมอบเป็นหลงไอ้ดีว่าเนี่ยหลวงปู่แล้วมันออกเลข3มา83หนูสื่อมันลงงาน
โอ้
ครับ83เขามาถามเราเพิ่งเป็นกล้าเล่นแล้วเนาะ แต่กูเกียมันก็สองเพิ่นสินะ
ครับผมครับ
นี่โอ้ยปัญหาต่อไปเรื่องครับบ่ต้องมาบอกถึงเรื่องบ่ต้องมาคุยกันอยู่
แมนครับเลขดับนี่เลขดับตอนนี้เว้าถึงบ่ได้เลยดิ
ครับ แม่น
คือมาได้เบิด
ถ้าที่ เขาที่เรียกได้83จ้าจ้ากันเลยอย่างนี้
ครับ
โอ้ยตายมานั่งคิดนั่งคิดอยู่หั่นตายตายตาย เอาไปมาผู้จับไปหมุนเอา358เขาก็ถือโทษหรอวะ
ครับ จังเลข
เอาที่เราตัวว่าตัวมาที่นี่ก็คือ21ของบน
ครับ
แต่07จะได้กระจายมันติดเลื่อนเรียกมันติดแต่มาศูนย์มันติมาลักษณะแบบนี้เหรอ
ครับ
เอาอาจจะได้เราหลงออกไป
อ่ะลงมาแล้วครับเดี๋ยวผมกาจะเฮ็ดคลิปต่อจากเซียนเตี้ยนี่แหละครับ
เอา
ขอบคุณเซียนเตี้ยครับที่แบ่งปันแนวทางให้ทาง FC ครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับผม